วันนี้ก็วันเกิดฉันเหมือนกัน เราอยากได้เค้กบ้างจัง พ่อวันนี้วันเกิดหนู หนูอยากได้เค้กอ่ะ
พ่อยังไม่มีเงินเลยลูก รอพ่อก่อนนะ
โหพ่อ วันนี้ก็วันเกิดฉันเหมือนกัน ขอเป่าเค้กด้วยนะ
ไปเลยนะออกไปเลยนี่มันเกิดน้องฉันไป
เฮ้ยทำไมถึงต้องไล่กันขนาดนี้ด้วย วันนี้ก็วันเกิดฉันเหมือนกันนะ
โหลูกพ่ออย่างนี้พ่อต้องไปทำงานเพิ่มแล้วพรวนดิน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 
อ่ะ นี่จ้ะค่าจ้าง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เงินยังไม่พอต้องไปเช็ดรถต่อ
นี่ครับลุงค่าจ้าง
ขอบคุณครับเน่นี่พ่อเอาเค้กมาให้นะลูก
ทำไมเค้กก้อนแค่นี้เองล่ะพ่อ
พ่อมีเงินแค่นี้กินไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจ หนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ
พ่อก็รักหนูนะลูก
เป็นไรเนี่ย กดเปลี่ยนช่องก็กดไม่ได้ สงสัยต้องไปเปลี่ยนฐานแล้วมั้ง หยุดเฉยเลย
พี่เมย์ดูอะไรอยู่ครับ
ก็ดูทีวีอยู่สิเนี่ย รีโมทก็มาเสียอีก แต่ตัดพี่ขอกินขนมหน่อยสิ
ไม่ได้ครับ มันจะหมดแล้ว
ขี้งกจริงๆเลย แล้วนี่ก็เป็นอะไรอีกเนี่ยแต่ตัดมาช่วยดูรีโมทหน่อยสิ อยู่ดีๆก็หยุดเนี่ย แต่ตัดหรือว่านี่คือรีโมทหยุดเวลาซีเล่นเกมอะไรอยู่อ่ะ
อยากรู้ก็ดูดิ นี่ไง
ตีหัวอีกแล้ว นี่แหละ
อ้าวตบแรงเหรอ อย่างนี้ต้องเอาคืน
แค่นี้ก็ขยับไม่ได้แล้วอืมอืมโบ๊ะเดี๋ยวโบ๊ะเข้าที่หน้าแน่อย่างนี้อืม
โอ๊ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย ตบตัวเองได้ไงเนี่ย หรือว่าเราเล่นเกมมากไป
แม่หนูขอตังค์ไปตลาดหน่อยสิ
ไม่ได้หรอกเมย์เมื่อเช้าเพิ่งขอไปเองนะ
รีโมทหยุดเวลา
คนนี้ชอบให้ลมเสียตลอดเวลาเลย
แค่เนี้ยก็หยุดบ่นเราแล้ว โอ้โหมีตั้งหลายพันเลยเหรอเนี่ยเงินเยอะเลยอะอย่างเงี้ยจะเอาไปซื้ออะไรดีนะ
จะเปิดทีวีดูการ์ตูนสักหน่อย
ซูกัสช่วยพี่ด้วย
หืมอร่อยจัง กินไม่ได้นะเมย์เดี๋ยวต้นไม้ไม่โตในท้องหรอก
โอ๊ยจะโตได้ไงแม่ในท้องหนูอะไม่มีดินนะ นี่น้อยมาก
เฮ้ยไม่เชื่อแม่อีกแล้วเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย นี่เรากลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยทำไมมีต้นไม้งอกออกจากตัวด้วยอะ
พี่เมย์กาตัวอะไรเนี่ย
ซูกัสช่วยพี่ด้วย นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
หนูช่วยพี่ไม่ได้หรอกค่ะ ฮะเมย์ทำไมเป็นเป็นแบบนี้ล่ะลูก
แม่จะทำยังไงกันดีอะคะ
ทำอะไรไม่ได้หรอกหนูต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปนะลูก
เป็นแบบนี้ตลอดไปเหรอคะไม่จริงอะหนูไม่อยากออกไปเลยนะ
เมย์เมย์เป็นอะไรเนี่ยนอนดิ้นอะไรเนี่ย
แม่ตัวหนูเป็นต้นไม้ไปแล้วอะ
ต้นไม้อะไร นี่ไม่เห็นมีเลยหนูว่านอนละเมอแล้ว
หนูนึกว่าต้นไม้ขึ้นที่ตัวหนูเพราะว่าหนูกินทั้งเม็ดแตงโมแล้วก็เม็ดฝรั่งเข้าไปเยอะๆอะแม่
ที่แม่ห้ามอ่ะเพราะว่าหนูกินเม็ดผลไม้เข้าไปเยอะๆหนูจะปวดท้องเข้าใจไหมลูก
จริงด้วยค่ะแม่ ต่อไปเนี้ยหนูจะไม่กินแล้วค่ะแม่
ดีแล้วลูกจะได้ไม่ปวดท้องอีกนะ
ตั้งแต่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงบ้านเนี่ยก็ทำงานไม่ได้หยุดเลย
พี่เมย์หนูหิวข้าว พี่เมย์หนูอยากดูการ์ตูน
แต่ละคนไม่ได้และเราจะเป็นพี่เลี้ยงใจดีไม่ได้ เราต้องเป็นพี่เลี้ยงใจร้าย หิวข้าวใช่ไหมพี่เอาข้าวมาให้เราและพี่ซื้อมาให้เลยนะร้านที่น้องชอบไง
โอ้ยเผ็ดหิวน้ำ
น้องสุกัดอยากดูทีวีใช่ไหมคะดูการ์ตูนเนาะนี่เลย หนังเรื่องนี้แหละสนุก
อ้าน่ากลัว
คราวเนี้ยก็ไม่กล้าเรียกใช้เราอีกแล้ว พี่เลี้ยงใจร้ายนี่ work จริงๆโอ๊ยทำไมวันนี้รู้สึกแปลกๆเหมือนจะไม่สบายเลย
พี่เมย์พี่เมย์เป็นอะไรครับ
โอ๊ย
พี่เมย์เป็นอะไรคะ
พี่เหมือนจะไม่สบายเลยอ่ะ
พี่เมย์กินน้ำก่อนครับ
ขอบคุณนะน้องไตตัส
นี่ค่ะพี่เมย์
เด็กพวกนี้มีน้ำใจจังเลยคอยช่วยเหลือเราตอนเราลำบากต่อไปนี้พี่เมย์จะไม่เป็นพี่เลี้ยงใจร้ายอีกแล้วนะ
ดูหนังผีดีกว่า
พี่ซีหนูกลัว
ไม่เห็นจะน่ากลัวอะไรเลย
พี่ซีนผมกลัว
สุกัสฉี่แตกวายดูดิดูดิสุกัสฉี่แตกฮ่าฮ่าฮ่าสุกัสฉี่แตกวายสุกัสฉี่แตก
พี่ซีนผมกลัว
ดูดิดูดิสุกัสฉี่แตกฮ่าฮ่าฮ่า
ถึงเวลาที่เราเอาคืนแล้ว
ดูคนเดียวก็มีความสุขดีเสียงอะไร ปีเอ้ยโอ้ยฉี่แตกด้วยเอ้ยไปดีกว่า
ฮ่าฮ่าสมหน้า แต่เป็นแม่
โบราณเขาบอกว่าจิ้งจกทักห้ามออกจากบ้านแต่ไม่มีอะไรจะหยุดเมเฮฮาได้หรอกวันนี้วันหยุดจะออกไปเที่ยวจ้า ฮัลโหลเพื่อนถึงไหนแล้วฉันจะถึงแล้วนะ
เฮ้ย
โอ๊ยเจ็บจังเลยไม่น่าออกไปข้างนอกเลยน่าจะเชื่อโบราณตั้งแต่แรกวันนี้มีไปสอบที่มอ เฮ้ย จิ้งจกทักอีกแล้วคราวนี้จะไม่ลบหลู่แล้วจะเชื่อโบราณเลยแหละเข้าบ้านดีกว่า
อ้าวเมย์วันนี้มีสอบไม่ใช่เหรอลูก
หนูไม่ได้ไปสอบแล้วค่ะแม่จิ้งจกมันทัก
ฮะไม่ได้ไปสอบเหรอเดี๋ยวก็สอบตกหรอกครั้งก่อนที่หนูเกิดอุบัติเหตุเพราะหนูไม่ยอมระวังเล่นมือถือตอนข้ามถนน
ฮะนี่แม่รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอคะว่าหนูเล่นมือถือ
รู้สิหนูชอบประมาทไปเลยไปสอบไปไปไป
ได้ได้ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยลูกคนนี้เนี่ย
ช่วยคนยากคนจนหน่อยครับ
คุณลุงคนนี้น่าสงสารจังเลยเดี๋ยวเอาเงินไปให้คุณลุงคนนี้ดีกว่านี่ค่ะคุณลุงเอาไปเลยค่ะสิบบาท
เงินก็ไม่มีแล้วจะทำทานซะอีกอันนี้ลุงฉันให้เลยร้อยหนึ่ง
โหขอบคุณมากนะครับคุณคนสวย
ลุงพูดแบบนี้แสดงว่าหนูไม่สวยเหรอคนอย่างเมเฮฮาเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เอาไปเลยค่ะพันหนึ่งหนูให้
หืมแค่นี้คิดจะยอมเหรอนี่เอาไปเลยลุงหมื่นหนึ่ง
เป็นหมื่นเลยเหรอเนี่ย
เป็นไงทีเนี้ยจะยอมหรือยัง
ไม่ยอมนี่ค่ะลุงกระเป๋าใบเนี้ยหนูซื้อมาตั้งสามแสนหนูให้คุณลุงค่ะ เป็นไงล่ะป้าแค่เนี้ยยอมฉันได้หรือยัง
ใครจะไปยอมล่ะนี่เลยลุงโฉนดที่ดินมูลค่าหนึ่งล้านบาทเดี๋ยวฉันจะย้ายไปอยู่วัดเอง
นี่ลงทุนย้ายไปอยู่วัดเลยเหรอไม่ได้นี่ค่ะรถหนูคันเนี้ยตั้งหลายล้านคุณลุงเอาไปเลยค่ะหนูให้
ขอบคุณมากนะหนูนะขอบคุณมาก
ทีเนี้ยยอมฉันได้หรือยัง
ยอมก็ได้ไปพ่อเรากลับบ้านกันเถอะ
โอ้ยรถสวยจังเลย
พ่อลูกกันเหรอเนี่ย
<laughs>
โอ้โหเต็มกางเกงหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเห็นน้องมันทำเห็นน้องมันทำ เฮ้ยอย่าวิ่งตามน้องไอ้กูกลัวนะเว้ย อันนี้สนุก เออ สนุกมากนะอืม
Special is Marjorie Brown fraud, misery,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย